สวัสดีครับ แล้วก็มาอยู่กับช่อง JChannel นะคะ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวธง ตราประจำพระองค์ มวก รูปเพชรแบบเก่านะ ตรงมวกนะ มันจะเป็นแบบรูปเพชรนะ ก็นะ ตราประจำพระองค์นะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมารนะฮะ เป็นแบบเก่านะครับ แบบตราพระนามาภิไธยย่อ มวก มม้าก็คือมหาวชิราลงกรณ์ ขออภัยครับ มม้าคือมหา วแหวนคือวชิราลงกรณ์ วชิราลง กอไก่ก็คือกรนะฮะ ขัดกันเป็นรูปเพชร ภายใต้จุลมงกุฎเป็นรัศมีสายฟ้า อักษรพระนามาภิไธยย่อ มม้า ถ้าถ้าจะเป็นจริงๆนะครับ เออเป็นแบบนี้ครับ ต้องมีสีนะครับ แต่นี้ไม่เป็นลายเส้นฮะ ก็ลักษณะก็จะเป็นลายเส้นสีแดงนะ มีเขียนทรงพระเจริญผูกโบอยู่ฮะ แล้วก็พื้นหลังสีเหลืองนะครับ นะ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็มีเท่านี้นะกันนะครับ สวัสดีครับ